ชื่อเฉลิญปดินนะครับแล้วก็ชื่อเล่นว่าชื่อตุลนะครับอาชีพทำร้านอาหารนะครับ แล้วก็พี่สาวแล้วก็ภรรยานะครับมีปัญหาเรื่องสุขภาพที่แตกต่างกัน ส่วนพี่สาวคือนางชีรวรรณตาจีนนะครับมีปัญหาเรื่องโรคหัวใจนะครับ ทำการรักษามา4 ปีกว่านะครับก็หมอนัดไปห้าตุกเดือนนะครับหลังจากที่ว่าพบกับ agel เราผมก็เอา agel ผลิตภัณฑ์ของ agel ไปแนะนำให้พี่สาวนะครับให้ทานคลีนกับฮาร์ทนะครับภายใน1 อาทิตย์นะครับแล้วก็ไปตรวจทำการตรวจ นะครับคุณหมอบอกว่า อาการดีขึ้นนะครับทานยาของคุณหมอที่ให้ไปนี่จะทานก็ได้ไม่ทานก็ได้ นะครับแล้วก็พี่สาวกลับมานะครับแล้วก็ยาของคุณหมอไม่ทานอีกเลยแล้วก็ทานแต่คลีนกับอาร์ตนะครับ อีกประมาณสัก15 วันนะครับ ก็ร่างกายก็ดีขึ้นแต่ว่าพอ15 วันหลังคือประมาณ1 เดือนนะคุณหมอนั่นให้ไปพบอีกทีหนึ่งคุณหมอบอกว่าเป็นปกติดีแล้วตอนนี้ขอให้ดูแลเรื่องสุขภาพนะครับขอขอบคุณคลีนกับอาร์ตนะครับ ส่วนภรรยานะครับคือนางปราณีแก้วกำแสนนะครับ เราเป็นเจ้าของร้านนะครับทำร้านอาหารเองแล้วก็ทำประกอบอาหารเองนะครับแล้วก็ไปเจอกับฟันมังแคดมังสารพัดอย่างนะครับในครัวนะครับตั้งมาอยู่ออกปีนะครับไม่เคยได้ดูแลในเรื่องของสุขภาพเลย แต่พอมาถึงวันนั้นก็อาการของแกคือจะบูบมังเหมื่อยมังปวดมังสารพัดนะครับคือรู้ว่าสารพิษตั้งนั้นนะ แล้วก็ที่นี่ครั้งแรกผมก็ให้ทานคลีนกับอูมินะครับ คืนนั้นรู้สึกว่า นอนไม่หลับทั้งคืน ข้าเดี๋ยวใจเข้าห้องน้ำเดี๋ยวใจเข้าห้องน้ำครับ ก็ รุ่งเช้าขึ้นเพลียมากเพราะว่าเข้าห้องน้ำทั้งคืนในท้องนี่ร้อนเลยนะครับผมไปจับเอามือไปจับดูนะผมต้องใช้น้ำแข็งประกบให้เขานะครับแบบว่ามันร้อนมากๆเลย ก็ตอนเช้าก็โทรไปถามลูกสาวบอกว่าอาการปันนี้ปันหรือมั้งพอลูกสาวผมเรียน8อยู่นะครับ แล้วลูกสาวก็บอกว่าป้าไม่ต้องตกใจเพราะว่า อาการอย่างนี้คือสารพิษในตัวของ มาม่าเยอะก็เลยสบายใจกันแล้วก็ทานไปเรื่อยๆนะครับจนว่าตอนนี้ก็รวม2 เดือนว้าแล้วนะครับ แต่ว่าเกือบตุกตัวนะครับของagelนะผมทานกันแล้วก็ ผลิตภัณฑ์ของagelตอนนี้กลับกลายมาเป็นดูแลคนในครอบครัวของผมรวมทั้งตัวผมตัวพ่อตัวแม่แล้วก็ลูกสาวลูกชายแล้วก็ ญาติพี่น้องนะครับใช้ผลิตภัณฑ์agelกันทั้งหมดเลยก็ขอขอบคุณagelนะครับที่ให้ความ ได้มาดูแลในสุขภาพของเรานะครับตั้งครอบครัวครับขอบคุณมากครับ